สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้นะครับก่อนที่ผมจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทุกคนนะครับ ผมอยากให้ทุกคนใช้เวลาสัก สามสิบ วินาที ลองค่อยๆสำรวจตัวเองครับว่า มันมีส่วนไหนในร่างกายของเราบ้างที่เราไม่ชอบ มันอาจจะเป็นใบหน้าของเรา เป็นต้นขาของเรา เป็นหน้าท้องของเรา เป็นต้นแขนของเรา เป็นผมของเรา อะไรก็ได้ครับ ลองอยู่กับมันสัก สามสิบ วินาที แล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ ครับ ก็ เป็นอีกคนหรือเปล่าครับที่รู้สึกแบบนี้ รู้สึกว่าเวลาเล่น Instagram ทีไร ตาม follow celebrity บางคนบ้างนะครับ เน็ตไอดอลบ้างหรือตัวเราเพื่อนเพื่อนเราบ้าง ไถไปทีหนึ่งก็ด่าตัวเองทีมึง เอ๊ะทำไมหน้าเราไม่เรียวเหมือนเขา ไถไปอีกทีด่าตัวเองอีกที เอ๊ะทำไมขาฉันไม่ยาวเหมือนเขา ไถไปอีกทีด่าตัวเองอีกที เอ๊ะทำไมเขามีแต่ชุดสวยๆแล้วชุดเราไม่สวยเหมือนชาวบ้านเขา หรือว่า ต้องทนทำงานที่ตัวเองไม่ชอบนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ต้องไปให้เจ้านายด่า ไปให้ลูกค้าเขาว่า เพื่อได้เงินเดือนมา ไปซื้อชุดสวยๆ นะครับ ซื้อเมคอัพดีๆ เสาร์อาทิตย์ไป คาเฟ่ต่างๆ ถ่ายรูปเช็คอิน จากนั้นจันทร์ถึงศุกร์ก็มาทำงานที่ตัวเองเกลียดใหม่ หรือว่าเวลาอาบน้ำก็ดีเข้าห้องน้ำก็ดีส่องกระจกทีไรจะเห็นแต่ ส่วนที่เราไม่ happy เห็นสิวบ้าง เห็นตีนกาบ้าง เห็นหน้าท้องบ้าง เห็นมันอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็รู้สึกไม่พอใจมันเท่าไหร่ ไม่ happy กับมันเท่าไหร่ ก็จริงๆแล้วที่คุณไม่ชอบ บางส่วนในร่างกายของคุณเนี่ย เป็นเพราะผมครับ โฆษณาครับ คุณเห็นโฆษณาที่ล้อเลียนคนอ้วนเป็นตัวตลก ตั้งแต่เด็กเลย คุณเห็นโฆษณาของผู้หญิงผิวคล้ำ ที่ถูกผู้ชายเมิน ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า หรือเห็นโฆษณาที่ผู้หญิงบางคนมีใบหน้าริ้วรอย แล้วก็ถูกเรียกว่าแม่ โฆษณามันบูลลี่ ผู้หญิง มันลดคุณค่าในตัวผู้หญิง เพราะเขาอยากให้ผู้หญิงเนี่ย รีบวิ่งไปซื้อของของเขา และยิ่งเรารู้สึกด้อยค่าเท่าไหร่ เราก็ยิ่งซื้อของเขามากเท่านั้น เขาก็จะยิ่งทำโฆษณาบูลลี่เรามากยิ่งขึ้นด้อยค่าเรามากขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้เรารีบวิ่งไปซื้อเรื่อยๆ เพราะมันได้ผล แต่นั่นแหละครับ ต่อให้เราซื้อของทั้งหมดโลกเนี่ย เราก็ไม่เคยรู้สึกว่าเราสวยพอหรอก เพราะโฆษณาเขา set standard ของความงามขึ้นมา แล้วก็บอกว่า standard ความงามนั้นเนี่ย คือ standard ของผู้หญิง ถ้าผู้หญิงไม่สอบผ่านไม้บรรทัดอันเนี้ย เธอด้อยค่า ถ้าเธอสอบไม่ผ่านไม้บรรทัดอันนี้ไม่มีใครสนใจเธอ และมันก็ไม่ใช่เพิ่งเริ่มมันเริ่มตั้งแต่สมัยเราเด็กแล้ว สมองของเราถูกโปรแกรมมาตลอดเห็นโฆษณาซ้ำๆมาตลอด ว่าผู้หญิงอ้วนผู้หญิงผิวคล้ำผู้หญิงผมหยิกฟู ไม่มีใครสนใจหรอก โดนล้อเลียนบ้างอะไรบ้างผู้ชายเมินบ้าง เธอต้องสอบผ่าน standard เท่านี้เท่านั้น ถึงจะเป็นผู้หญิงที่มีค่า และมันกลายเป็นว่าไอ้ standard อันเนี้ย มันบงการชีวิตของเราตลอด ให้เราต้องพยายามวิ่งตาม ให้เราสอบผ่านไม้บรรทัดอันนี้ให้ได้ เราไม่กล้าใส่ชุดที่เราอยากใส่ ไม่กล้าแต่งหน้าที่เราอยากแต่ง เพราะกลัวจะโดนบูลลี่ ว่าอ้วนดำอย่างเงี้ยไม่ work หรอกแต่งอย่างเงี้ย น่าเกลียดแต่งได้ยังไง หรือเราเนี่ย ต้องเป็นหนี้หมุนบัตรเครดิต เพื่อจะได้มีตังค์มาซื้อเสื้อผ้า ไปถ่ายรูปเก๋ๆในคาเฟ่อัพรูปลง ไอ จี ทนทำงานที่ตัวเองเกลียด และหมุนหนี้บัตรเครดิตไปเรื่อยๆ หรือบางคนเนี่ย เสียเวลาวันละหนึ่งชั่วโมง ตื่นเช้ามาปุ๊บ ตั้งแต่ตีห้าบ้างหกโมงบ้างแล้วก็ต้องแต่งหน้าแต่งตาทำผมเลือกชุดสวยๆเสียเวลาวันหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้คนรอบข้างเนี่ย ชื่นชมว่าเราเป็นคนสวยเป็นคนดูดี หรือบางครั้งแม้แต่เพื่อนสนิทเราเราก็ต้องแข่งกันสวยกับเขา พอไปทองหล่อปุ๊บเฮ้ยเราต้องแต่งตัวเนี่ย ต้องอย่าให้น้อยหน้าเพื่อนนะหรือต้องสวยกว่าเพื่อนนะ หรือบางคนทนทำงานที่ตัวเองเกลียดตัวเองไม่ชอบเนี่ยเพื่อเก็บตังค์ไปทำศัลยกรรม นี่แหละครับ เรายกร่างกายของเรา ยกผิวของเรายกคุณค่าในตัวเรา ยกชีวิตของเรา ยื่นให้คนอื่นไปเลย ให้คนอื่นเป็นคนตัดสินว่าเออแบบนี้ดี แบบนี้ไม่ดี แบบนี้ดูดี แบบนี้ไม่ดูดี แบบนี้เธอมีค่า แบบนี้เธอไม่มีค่า เรายกชีวิตเรา ยกตัวเราให้เขาตัดสินหมดทุกอย่าง และเราก็จะไม่ชอบตัวเราเอง จนกว่าคนอื่นจะชอบเรา เมื่อไหร่คนอื่นที่ชื่นชมว่าเอ้ยเธอดูดีเธอสวยเราถึงจะโอเคกับตัวเราเอง เราถึง happy ตัวเราเองเราถึงจะรู้สึกเอ้ยตัวเองมีค่า แต่ถ้าเขาไม่ชื่นชมเราเราก็รู้สึกตัวเอง fail รู้สึกตัวเองไม่มีค่า และกลายเป็นว่านี่แหละครับ เราต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อวิ่งตาม beauty standard อันนี้ ต้องทิ้งอะไรหลายๆอย่างในชีวิต เพื่อให้สอบผ่านไม้บรรทัดนี้ให้ได้ แล้วมันกลายเป็นว่าไม้บรรทัดนี้มันก็เป็นเหมือนกรงขังชีวิตเราให้เราอยู่แต่ในนั้น ชีวิตและร่างกายของเราเนี่ย มันไม่เคยเป็นของเราเลยครับ เพราะเรายกให้คนอื่น ให้เขาตัดสินว่าแบบนี้สอบผ่านแบบนี้สอบไม่ผ่าน แบบนี้ดีแบบนี้ไม่ดี ทั้งที่มันเป็นชีวิตและร่างกายของเรา และถ้าโฆษณาจะขีด standard ให้เราวิ่งตามเนี่ย มันก็จะมีแต่ตัวเราเท่านั้นแหละครับ ที่จะสามารถทิ้งไม้บรรทัดอันนั้นเนี่ยไปได้ มีแต่เราเท่านั้น แล้วก็ผมมีสี่วิธีนะครับอยากให้ทุกคนลองทำกันซึ่งเป็นวิธี เขวี้ยงไม้บรรทัดนั้นทิ้งไปไกลๆจากชีวิตเลยนะครับ วิธีแรกคือเลิกซื้อ การซื้อของเนี่ยเป็นการโหวตอย่างหนึ่ง เราโหวตว่าให้ แบรนด์แบรนด์นี้อยู่ในชีวิตเราหรือเปล่า หรือโหวตให้มันออกไปจากชีวิตเรา ถ้าแบรนด์แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่บูลลี่ผู้หญิง ลดคุณค่าผู้หญิง หรือว่าขีดเส้น standard ideal beauty ที่มีวันเป็นจริงให้ผู้หญิงพยายามวิ่งตามเพื่อให้เขาได้เงินจากเราอะ เราโหวตให้เขาออกจากชีวิตเราไปเลยครับ อย่าให้เขามาอยู่ในชีวิตเรา และถ้า ผู้หญิงเนี่ย รวมกันโหวตมันเยอะมากพอเนี่ย แบรนด์แบรนด์นั้นเนี่ยมันจะออกจาก shelf มันจะหายจาก shelf ทันทีเพราะเขาขายไม่ออก แบรนด์อะไรก็ตามที่บูลลี่เราเอาเขาออกจากชีวิตเราเลยครับ ส่วนวิธีที่อันที่สองอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับคือ Instagram Instagram เนี่ยเป็นเครื่องมือหลักอันนึงในการ ด้อยค่าผู้หญิงลด self-esteem ของผู้หญิง ซึ่งผมอยากให้ลองไปดูสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกเนี่ยเป็นสารคดีใน Netflix ชื่อว่า The Social Dilemma จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าเฮ้ยไอ้ Social Network มันมีกลไกยังไง ในการด้อยค่าของเรา และเขาก็ทำเงินจากการด้อยค่านั้นของเราแหละ รวมทั้งมีอีก research หนึ่งซึ่งเราสามารถ Google แล้วหาได้เลย เป็น research ที่ ทำให้เห็นว่า Instagram มันทำให้วัยรุ่นผู้หญิงเนี่ย self-esteem ลดลงมากน้อยแค่ไหน มันกระทบกับชีวิตผู้หญิงมากแค่ไหนนะครับ ลองไปหาดูกันสองอันนี้ เพื่อที่เราจะได้ใช้ social network ได้อย่าง รู้เท่าทันมันมากขึ้น ส่วนวิธีที่สามครับ หาคุณค่าตัวเราเอง เป็นธรรมชาติของคนครับที่เรามักจะเอาคุณค่าของเราไปฝากกับคนรอบข้าง ให้เขาเป็นคน endorse เรา ให้เขาเป็นคน approve เรา คลิกไลค์ให้เราว่า เออ แบบนี้เธอทำได้ดี แบบนี้เธอมีคุณค่า แต่จริงๆแล้วคุณค่ามันอยู่ในตัวเราครับ ทุกคนมีคุณค่าในตัว เราไม่เคยกลับมาชื่นชม ไม่เคยกลับมามองมัน ลองดูนะครับว่า ลองทำสามเดือน สามเดือน แต่ละวันก่อนนอนก็ได้หรือช่วงเย็นก็ได้ ลอง list มาห้าข้อ มีอะไรบ้างที่เรารู้สึกชื่นชมตัวเราเองในวันนี้ มันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆ อย่างเช่น นั่งกินข้าวพ่อแม่และตักข้าวให้พ่อแม่ หรือเป็นเรื่องง่ายๆ อย่างเช่นช่วยเพื่อนทำงาน หรือเป็นเรื่องง่ายๆ อย่างเช่น เออวันนี้ทำโปรเจกต์บางอย่างกับเพื่อนๆ แล้วก็สนุกจังเลย เราทำได้ดี ก็อะไรก็ได้ครับ ห้าข้อลอง list ดูนะครับ ทำอย่างเงี้ยสามเดือน list ไป list ไปทุกๆอาทิตย์ลองกลับมาอ่านมันอีกครั้ง อ่านมันอ่านมัน แล้วเราจะเห็นคุณค่าเราอย่างชัดเจน ว่าตัวเรามีคุณค่าอะไร ส่วนวิธีสุดท้ายครับคือวิปัสสนา ก็ผมมีโอกาสได้วิปัสสนามาหกปีทุกๆวันนะครับ การวิปัสสนามันทำให้เราเนี่ยเป็นอิสระจากทุกสิ่ง เป็นอิสระจากสังคม เป็นอิสระจากโอปิเนียนของคนรอบข้าง เป็นอิสระจากเสียงตัดสินของคนรอบข้าง คุณค่าที่สังคมเซตขึ้นมา เราจะรักตัวเราเองมากยิ่งขึ้น เราจะเห็นคุณค่าในตัวเราเองมากยิ่งขึ้น และเราจะชื่นชมตัวเราเองมากยิ่งขึ้นเมื่อเราวิปัสสนา ครับ ร่างกายของเรา ผิวของเรา คุณค่าของเรา ชีวิตเป็นของเราเสมอครับ ถ้าเราไม่ยกให้คนอื่นเขา ไม่ยกให้เขาเป็นคนตัดสิน แล้วก็ก่อนจบทอล์กนี้ผมมีโฆษณาตัวหนึ่งที่ผมกับเพื่อนๆได้ทำกัน แล้วก็ลูกค้าของเราท่านหนึ่ง ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ ก็ก่อนจะมาเป็นโฆษณาตัวนี้ได้นะครับ มันเริ่มจากว่าแฟนเก่าผมครับเธอใช้เวลาวันละหนึ่งชั่วโมงในการแต่งตัวทำผมแต่งหน้า แม้แต่เป็นวันง่ายๆที่เราจะออกไปกินก๋วยเตี๋ยวกันหน้าปากซอย เธอก็จะทำผมแต่งหน้าวันละหนึ่งชั่วโมง ซึ่งผมบอกว่าเฮ้ยมันโอเค ไม่ต้องแต่งหรอกสบายๆง่ายๆ แต่ทุกครั้งเขาก็จะบอกผมว่า ถ้าฉันไม่สวยเธอจะเลิกชอบฉัน ซึ่งจริงๆแล้วการที่เธอต้องเสียเวลาวันหนึ่งชั่วโมง หนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าชั่วโมง มันเยอะมากเลยนะชีวิตเนี้ย สามร้อยหกสิบห้าชั่วโมงถ้าเราเอาไปทำอย่างอื่นเนี่ย ทำอะไรได้เยอะเลยแหละ ผมเลยอยากทำหนังโฆษณาตัวนี้ขึ้นมาเพื่อบอกเธอว่า เธอ perfect อยู่แล้ว ทุกอย่างมันโอเคอยู่แล้ว อย่าเสียเวลาให้ใครเวลาหนึ่งชั่วโมงเลย แล้วก็ ผมพยายามผลักดันไอเดียนี้เป็นเวลากว่า สามถึงสี่ ปีได้ เวลามีลูกค้าที่ทำสกินแคร์หรือ beauty product มาคุยกับเรา นี่จะเป็นไอเดียต้นๆที่เรานำเสนอ แล้วก็มีเรื่องที่น่าสนใจก็คือจะไม่มีทุกคนจะปฏิเสธไอเดียนี้หมดเลย และที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือว่า Marketing ทุก Beauty Product จะมีผู้หญิง ผู้หญิงจะเป็นคนตัดสินใจเสมอ และผู้หญิงทุกคนก็จะบอกว่า ผู้หญิงที่เป็น Marketing ทุกคนที่ผมไปคุยด้วยจะบอกว่า แบบนี้ไม่ work หรอก ผู้หญิง Thai shallow ไปทำอย่างอื่นเถอะว่า ซึ่งนั่นก็ยิ่งทำให้ผม ได้เห็นข้อเท็จจริงอะไรบางอย่างว่า การที่ผู้หญิง จะก้าวข้ามหรือว่าทิ้งเขวี้ยงทิ้งไม้บรรทัด Beauty Standard ไปเนี่ย มีแต่ตัวเธอเท่านั้นที่ทำได้ ไม่มีใครช่วยเธอได้เลย มีแต่ตัวเธอเท่านั้น และเธอต้องทำเองเท่านั้น นะครับ จนถึงตอนนี้แล้วเนี่ย มีส่วนไหนในร่างกายบ้างครับ ที่เราไม่ชอบ ขอบคุณครับ